แล้วทุกคน วันนี้อ้อมศรีจะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่ได้ไปทำเด็กหลอดแก้วนะคะ หรือว่าทำ ICSI ที่เดนมาร์กนะคะ ต้องบอกก่อนไว้เลยนะคะว่าการทำ ICSI ที่เดนมาร์กเนี่ยฟรี ใช่ ฟังไม่ผิดค่ะ ฟรีค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณจะทำเด็กหลอดแก้วสำหรับผู้ที่มีภาวะมีบุตรยากนะคะ ลูกคนแรกของคุณ คุณจะได้รับสิทธิ์ฟรีนะคะ และได้ยินมาแว่วๆว่าคุณจะได้คนที่สองด้วยนะคะ เหมือนเขาจะทำให้ออกกฎหมายใหม่อะตอนนี้เขาจะให้สองคนแล้วด้วยที่จะให้ทำนะคะทำไมบอกว่าฟรี ฟรีค่ะ เพราะว่าเขาเป็นรัฐสวัสดิการ แต่จะไม่ฟรีก็ตรงที่จ่ายค่ายา เวลาเราซื้อยาซื้อฮอร์โมนเงี้ยอันนั้นอะไม่ฟรี แต่คุณก็ได้ส่วนลดอยู่ อย่างเช่นนะคะ ฮอร์โมนที่อ้อมใช้นะคะ หลอดหนึ่งจะอยู่ที่ โอ้หมื่นกว่า ยาฮอร์โมนเนี่ยค่อนข้างแพงนะคะที่นี่แพง อ้อมศรีไม่รู้ที่เมืองไทยเท่าไหร่ อ้อมศรีจะบอกว่าอ้อมศรีทำครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกหลังจากที่เราเนี่ยได้ไปปรึกษาคุณหมอส่วนตัวของเรานะคะ เพราะว่าที่เดนมาร์กเราจะมีคุณหมอส่วนตัวประจำของเราอยู่แล้วนะคะ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรเนี่ย เราก็ต้องโทรไปนัดหมายไปหาคุณหมอส่วนตัวของเราเพื่อที่จะไปตรวจกับเขาก่อน ถ้าเราเป็นอะไรมากมาย หรือว่าจำเป็นต้องส่งไปให้คุณหมอเฉพาะทางตรวจ คุณหมอประจำตัวเราก็จะเป็นคนส่งอีเมลส่ง report ไปหาหมอทางนู้นให้รับเราไปใช่ไหมคะ อันนี้คือเรื่องปกติมันต้องทำตาม process นอกจากว่าคุณจะไข้แบบฉุกเฉินใต้ตุยเย่แน่ๆแล้วคุณถึงจะได้ไปแบบฉุกเฉิน แต่ฉุกเฉินเขาก็ไม่ฉุกเฉินหรอก แขนหักก็นอนเลยค่ะ หกชั่วโมงกว่าจะอะไรให้ เขาให้เราซ้อมตุยอ่ะ หมอที่นี่เขาไม่ได้ทำงานแบบ overload เหมือนที่เมืองไทยนะคะ เขาจะรับแค่ไหนก็แค่นั้น เราเริ่มครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เราเข้าสู่กระบวนการนี้นะคะ พอคุณหมอเขาส่งเมลเนี่ยให้กับทางคลินิกเพื่อที่จะให้ช่วยให้เรามีน้องเนี่ย พอทางคลินิกตอบรับรับเคสของเราไปละ เขาก็จะส่งมาหาเรานะคะว่าให้คุณไปทำอะไรบ้างนะคะ อย่างของคุณสามีก็เขาจะให้ไปตรวจอสุจิว่าผลค่าของอสุจิเป็นไง เพราะอะไรทำไมถึงมีบุตรยากจังอะไรเงี้ยเขาก็จะไปเจอปัญหาในนั้นว่าเกิดจากอะไรอะไรอะไรนะคะไปไปหาคำตอบอยู่ไปหาคำตอบอันนั้นก็ของผู้ชาย แล้วก็ของอ้อมสีก็จะมีตรวจเลือดนะคะ ตรวจเลือดครอบคลุมมากนะคะ ตรวจทุกอย่างเลย ตรวจโรคเงี้ย เอช ไอ วี ทาลัสซีเมีย ตรวจหัดเยอรมัน ตรวจว่าเราเคยได้รับวัคซีนอะไรบ้าง คือเขาตรวจละเอียดมาก โอ้โห ยาวแบบ แล้วโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีอะไรบ้าง ก็จะแบบยาว เพราะเหตุใดทำไมถึงไม่สามารถที่จะมีบุตรเองได้ และเอาตรงนี้นะคะไปเป็นข้อมูลเพื่อวินิจฉัยว่าเราต้องรักษายังไง เขาต้องรักษาเรายังไง เพื่อให้มีบุตรนะคะ มันก็จะไปเชื่อมโยงกับการให้ฮอร์โมน การกระตุ้นไข่ยังไงนะคะ ในอนาคต พอตรวจเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยให้ไปหมดแล้วข้อมูล แล้วก็รอวันที่จะเดินเข้าคลินิกนะคะ ก็รออยู่ประมาณหกเดือนกว่าเกือบเจ็ดเดือนนะคะ ถึงได้เรียกเราเข้าไป วันที่เราเข้าไปวันแรกก็ขึ้นขายยัง คุณหมอก็เอาเครื่องอัลตราซาวด์มดลูกเข้าไปส่องดู คุณหมอแปลกใจมากว่า อ้าว สวยไม่มีที่ติขนาดนี้ไม่มีลูกได้ยังไง เพราะว่ามันมีหลาย ๆ คนที่ตรวจปุ๊บเจอเนื้องอกบ้างอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าคุณอายุเยอะขึ้นนะคะ ผู้หญิงเราจะมีความเสี่ยงในการเป็นเนื้องอกในมดลูกค่อนข้างที่จะเยอะแต่ไม่รู้ตัวนะคะแต่ของอ้อมศรีคือเปิดเข้าไปปุ๊บแทงเข้าไปปุ๊บปั๊บเช็คเดๆๆคือดีมาก คุณหมอบอกไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล คล้ายๆบ้านน่าอยู่นะคะบ้านน่าอยู่มากทำไมน้องไม่ติดนะ คุณหมอก็เอาการบ้านไปนะคะว่าไปทำยังไง หลังจากนั้นนะคะคุณหมอก็เลยนัดนะคะว่า ถ้าเกิดว่าคุณประจำเดือนมาวันแรก ให้นัดตั้งแต่วันแรกภายใน สาม วันน่ะเราจะนัดคุณมาเพื่อที่จะเข้าร่วมการทำทรีทเมนต์เพื่อที่จะกระตุ้นไข่ให้มาอีกครั้ง และเราจะทำการเก็บไข่กันนะคะเพราะเขาก็เช็คจากอสุจิของคุณสามีเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเขาไม่สามารถนะคะที่จะว่ายน้ำตีกรรเชียง หรือว่าว่ายผีเสื้อ <laughs> สี่คูณร้อย เข้าไปพิชิตไข่ดิฉันได้นะคะ ความแข็งแรงของเขาไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเขาสิ้นใจซะก่อนประมาณนี้นะคะคร่าวๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ออมศรีไม่ได้ไปทำงานเพราะว่ามีนัดกับคุณหมอนะคะสองที่นะคะ ที่แรกก็ไปเจาะเลือดนะคะ ไปเจาะเลือดทำไมนะคะ เพราะว่าเรา plan ที่จะมีน้อง หลังจากที่เรา plan ที่จะมีน้อง แล้วก็คุยเรียบร้อยว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องเข้ากระบวนการไหนใช่ไหมเราก็จะต้องไปเช็คนะคะว่าร่างกายเราต้องการวิตามินตัวไหนบ้างนะคะ เราต้องมีโฟลิกเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยในการเสริมสร้างก้านสมองให้ลูกนะคะตั้งแต่อยู่ในท้อง และอันนี้นะคะอ้อมศรีไปเจาะเลือดมาเพื่อที่จะไปเช็คนะคะว่าร่างกายเราต้องการวิตามินดีเพิ่มหรือเปล่านะคะ ผลตรวจก็จะส่งไปที่แลบของคลินิกที่เราจะทำอีกสี่เลย เป็นนัดที่เช้ามาก เจ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ ตื่นไปก็ไปอย่างนี้แล้วค่ะสภาพนะคะ ช่วงนี้ก็คืออ้อมศรีมีประจำเดือนก็เลยเป็นสิว และต้องไปหาหมอเพราะว่าคุณหมอเขาจะไปเช็คไข่เราแล้วเขาก็จะให้ฮอร์โมนมาฉีดอัดตัวเองนะคะ ระยะเวลาภายใน สอง อาทิตย์หรือ สาม อาทิตย์ที่จะถึงนี้ อ้อมต้องเข้าออกเข้าออกที่คลินิกนะคะส่วนนี้ลางานแต่ว่าก็ได้เงินนะคะจะมาอัปเดตให้ฟังนะว่าเป็นยังไงไปถึงไหนแล้ว ไปอาบน้ำทำสวยก่อนนะจ๊ะ เตรียมตัวไปหาหมอ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ต้องตื่นเช้ามาเพื่อที่จะฉีดฮอร์โมนให้ตัวเองนะคะ อันนี้คือยาที่จะฉีดเพื่อหยุดการตกไข่ Shit, I have to be hurry because I wanna number two. ไม่ สามสี่ห้า
Den skal bare ned i. Okay, hele.
ต้องฉีดใต้ใต้รอบสะดือนะคะทุกคนใต้เส้นรอบสะดือลงไปอ้อมสีต้องฉีดตรงนี้ เกิดมาก็ไม่เคยจะฉีดยงฉีดยาตัวเองแล้วค่ะ เข้าสู่กระบวนการนี้ก็ต้องฉีดตัวเองเป็นนะคะ กระบวนการทำ ICSI ก็คือเขาต้องได้ไข่อ้อมสีไป แล้วก็ใช้อสุจิของพี่ทิมเพื่อที่จะผสมกัน แล้วก็พอน้องโตได้สักพักอ่าตัวไหนโตดีตัวไหนแข็งแรงที่สุด พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะเอากลับมาใส่โพรงมดลูกของอ้อมนะคะ แล้วก็เราจะมารอลุ้นนะคะว่าน้องจะติดหรือเปล่านะคะ วันนี้เป็นวันที่ ห้า แล้วเข้าสู่วันที่ ห้า ที่อ้อมจะต้อง take ฮอร์โมนนี้อยู่ แต่ณตอนเช้าอ้อมสีต้องฉีดยาอีกหนึ่งตัวเพื่อที่จะหยุดการตกไข่หรือว่าการเป็นประจำเดือนนะคะ เพื่อที่เราจะดองไข่ ดองไข่เราไว้ก่อน ไม่ให้ไข่เราไหลออก เราก็หวังว่านะคะว่าจะทำครั้งเดียวผ่านนะคะ ติดนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะที่เราต้องอยู่ในกระบวนการเขาเรียก treatment อะที่ต้องอุทิศร่างกายเราฉีดฮอร์โมน เพื่อเร่งไข่ตัวเองให้สุก การ take ฮอร์โมนอะมันก็เหมือนก่อนเรามีประจำเดือนใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยมันรับเข้าไปเยอะนะ ไปติดตามกันค่ะว่า process เราจะผ่านไปด้วยดีหรือเปล่า หลอดนี้จะใช้ได้อีกหนึ่งครั้งพรุ่งนี้นะคะอ้อมสีต้องอัดวันละสามร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมาฉีดยาระงับไข่ตกสู้ต่อไป วันนี้เข้าสู่วันที่หกแล้วนะคะ ส่วนเข็มที่ติดเชื้อเราต้องใส่กล่องเหลืองอันนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราจะเอาไปให้ที่ร้านขายยานะคะ เขาจะเป็นคนจัดการเก็บนะคะ เราต้องแยกขยะให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเข็มเป็นของติดเชื้อไง เขาให้ความสำคัญกับการแยกขยะมากๆนะคะที่นี่อ้อมสีได้ยาตัวนี้มาสามกล่องนะคะหนึ่งกล่องก็จะมีอยู่ประมาณเก้าร้อย ไอ อี ใช่ไหมเราต้องฉีดวันละสามร้อยแล้วทีเนี้ยก็จะได้ตัวเนี้ยมาสี่กล่องนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าฉีดไปแล้วหนึ่งกล่องก็เลยเหลือสาม ตัวนี้จะเป็นยาที่ใช้ฉีดหยุดการตกไข่ แต่ตัวนี้จะเป็นกระตุ้นฮอร์โมนให้น้องไข่โตนะคะ อันนี้คือเป็นแม่ไก่ให้มีน้องไข่หลายๆใบ ฮอร์โมนตัวนี้ต้องแช่ตู้ยาตัวนี้ต้องแช่ตู้เย็นไว้ตรงฝา ข้างๆนะคะ แต่สำหรับอีกตัวหนึ่งที่หยุดไข่ตกเนี่ยไว้ในอุณหภูมิห้องได้เลย ยาทั้งหมดนะคะ ซื้อมาทั้งหมดเจ็ดกล่องนะคะ แต่เราอยู่เดนมาร์กไง กระบวนการที่เราทำเนี่ยก็คือฟรีนะคะ เราเข้ารับการช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะ เพราะว่าเราต้องการมีบุตรคนแรกนะคะ พี่ติมยังไม่เคยมีลูกไง แล้วทีเนี้ยอันเนี้ยก็จะฟรีนะคะ แต่เราจะมีจ่ายค่ายาค่านู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะคะ ค่ายาอันเนี้ยเริ่มแค่เริ่มต้นนะคะ ค่ายาโดนไปแล้วที่ หมื่นสองพัน กว่า ก็ตีเป็นเงินไทยเกือบ เจ็ดหมื่น แต่ว่าเราจ่ายจริงอยู่ที่ สามพัน สามพันสอง สามพันสาม นี่แหละ เพราะว่าที่เหลือภาครัฐจ่ายให้นะคะ แล้วเงินส่วนนี้ก็มาจากเงินภาษีเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาเป็นรัฐสวัสดิการนะคะ ไปเข้านอนแล้วค่ะทุกคน พรุ่งนี้เช้าเจอกัน ตอนฉีดยาค่ะ
The next morning.
ฉีดเสร็จก็ปวดค่ะ พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ฉีดยากระตุ้นไข่นะคะ เพราะว่าวันอังคารจะไปหาคุณหมอไปคุณหมอเช็คแหละว่าเขาพอใช้ได้หรือเปล่า มารอลุ้นไปด้วยกันค่ะทุกคน เส้นทางช่างแสนยาวไกลและยากลำบากสิเหลือเกิน กว่าจะได้เข้ามานะคะเบบี้ เธอต้องน่ารักมากๆเลยใช่ไหมเธอลองมา เพราะคุณหมอบอกว่าจะเลือกไข่ใบที่ดีที่สุดและสเปิร์มที่แข็งแรงที่สุดนะคะ เขาจะต้องเป็น the best of the best of us
มื้อเย็นเสร็จแล้วจ้าข้าวเหนียวไก่ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวเหนียวร้อนๆจ้า เหนียวเหนียวติดมือมาก
ได้เวลาฉีดยาแล้วค่ะทุกคน และวันอังคารจะต้องไปหาหมอนะคะ เพื่อเช็คไข่ ไปติดตามดูด้วยกันค่ะทุกคน ออมศรีจะอัปเดตให้ฟังนะจ๊ะ แต่ตอนเนี้ยขอไปฉีดยาก่อน
The next day.
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่อ้อมศรีจะฉีดยากระตุ้นไข่นะคะทุกคน และฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้าตื่นหกโมงเช้า ฉีดยาหยุดการตกไข่ไว้อีกนะคะ ตอนเย็นของวันพรุ่งนี้จะต้องฉีดยาเพื่อให้น้องไข่เตรียมพร้อมที่จะออกจากยาน คุณหมอเช็ควันนี้นะคะ ก็เจออยู่ประมาณ สามสี่ ใบนะคะ คิดว่าจะเอาออกมาทั้งหมด อ้อมสีไม่มีผลข้างเคียงเยอะนะคะ แค่เหนื่อยๆเพลียๆ อาการเหมือนเราจะเป็นประจำเดือนนั่นแหละ รู้สึกตัวบวมๆพุงบวมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สภาวะทางด้านอารมณ์ก็จะไม่อยากทำอะไรมากค่ะ อยากจะ relax อะไรอย่างเงี้ย อยากอยู่บ้าน อยากจะพักผ่อนนะคะ ไม่มีอารมณ์แบบไปหลันล้านะคะ คุณหมอบอกนะคะว่าอ้อมสีค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ วันนี้คุณหมอก็พูดนะคะว่าคุณเป็นคนแข็งแรงนะคะ อิกซี กับ ไอ วี เอฟ เนี่ยจะแตกต่างกันนะคะ ของเราเป็น อิกซี นะ เราเลือกทำ อิกซี เพราะว่าคุณหมอเป็นคนแนะนำเลยนะคะ เจาะจงเลยปุ๊บต้องเอาวิธีนี้เท่านั้น ออมสีไปอาบน้ำนอนแล้วค่ะทุกคน เพลียมาก
The next day.
ออมสีเพิ่งฉีดยาให้ไข่ตกนะคะทุกคน นี่ ฉีดวันนี้ตอนสามทุ่มสิบห้านาทีนะคะ เป็นยาตัวสุดท้ายที่ต้องใช้นะคะ เพื่อทำให้ไข่เราตก เขาจะหลุดภายใน สามสิบหก ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ ก็คือเช้าวันศุกร์ตอน แปดโมงสี่สิบห้า อ้อมต้องเข้าห้องผ่าตัดเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไข่ออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ภารกิจในการทรีทเมนต์ตัวเองหรือว่าเตรียมไข่ตัวเองให้พร้อมเพื่อที่จะเอาไปทำ อิกซี ได้สิ้นสุดลงหลังจากเข็มนี้นะคะ
อ้อมสีค่อนข้างที่จะเหนื่อยและเพลียนะคะเพลียร่างกายมากกว่าจะได้เป็นคุณแม่ มารอลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าเราจะมีน้องภายในครั้งแรกเลยหรือเปล่าขอให้เราโชคดีนะคะ อ้อมสีมาเก็บไข่นะคะวันนี้ รอเก็บไข่นะคะ ฉีดยาอีกแล้วค่ะคุณอ่าตัวนี้เช้า ตอนเย็นนะคะนี่สามทุ่มจะฉีดอันนี้ อ้อมสีรับสามร้อยนะคะเมื่อห้าวันที่ผ่านมาที่คุณพยาบาลเขาฉีดให้ยาตัวนั้นน่ะจะเป็นฉีดทีเดียวแต่ว่าอยู่อยู่ยาวห้าวันเลยแล้วตัวเนี้ยฮอร์โมนตัวที่คุณพยาบาลฉีดให้เนี่ยเขา boost แล้วอ่ะเขา boost ขึ้นแล้วอ้อมสีก็เลยต้องฉีดตัวเนี้ยเองเพื่อที่จะให้ฮอร์โมนคงที่คนละตัวกันนะคะกับที่คุณพยาบาลฉีดให้พรุ่งนี้เช้าก่อนไปทำงานหกโมงเช้าก็ต้องฉีดยาเข็มเล็กอีกนะคะวนไปนะคะทำแบบนี้วนไปนะคะทุกคนรอบนี้รู้สึกว่าได้ตัวยาที่คุณพยาบาลฉีดให้อะมันทำให้เราเพลียเราเล่นกับฮอร์โมนอยู่ไงมันก็จะสวิงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เราจะเพลียมากกว่าปกติแล้วอ้อมสีอาการไม่ค่อยดีตรงที่รอบแรกใช่ไหมคะที่ฉีดยาให้เราตกไข่ภายในสามสิบหกชั่วโมงตัวนั้นแหละทำให้อ้อมสีแบบรู้สึกร่างกายแบบมันจะยุบลงอ่ะมันยุบอ่ะมันแบบมันจะต้องนอนพักมันจะต้องรีแลกซ์ร่างกายอะค่ะเพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นโดยการใช้ยาเข้าใจไหมคะมันไม่ปกติเดี๋ยวอ้อมสีอาบน้ำนอนแล้วค่ะทุกคนพรุ่งนี้เช้าเจอกันจ้า
Next morning.
วันนี้อ้อมสีมีห่อข้าวเป็นย่างอ่อมไก่ใส่ผักคาโนล่านะคะไปหล่อยมาไปขโมยมาไปเก็บมาจากสวนชาวบ้านเขานะคะ และอันนี้เป็นน้ำพริกไตปลาแห้งและข้าวสวยนะคะประมาณนี้พร้อมไปทำงานค่ะทุกคนสู้ชีวิตมากค่ะแม่ไก่
วันนี้มันเป็นไข้เลยค่ะ วันนี้จะไปหาหมอนะคะหมอจะตรวจไข่นะคะแล้วก็ต้องกลับไปทำงานอะ
Twenty-four hours later.
ตอนนี้มาถึงคลินิกแล้วนะคะรอเรียก
เสร็จแล้วนะคะ เร็วมาก ไปส่องดูไข่นะคะทุกคนเดี๋ยวอ้อมสิจะไปรอที่บ้านนะ
เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้คือแบบอยู่ในช่วงทรีทเมนต์ทำปรับฮอร์โมนเพื่อให้ได้ไข่เยอะๆใช่ไหม และที่ทำงานอาทิตย์นี้นะ คนโดนไล่ออกรวดเดียวเลยคือเจ็ดคนนะ ซึ่งอ้อมสีก็หวังว่าตัวเองจะไม่โดนนะคะ ไม่ไม่ไม่โดนแน่นอน อ้อมสีเป็นคนเดียวที่พูดภาษา Danish ไม่ค่อยได้นะคะ อ้อมได้ภาษา Danish กับภาษาอังกฤษ ไม่แกะมาค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับการฉีดยา อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะคะ หมุนก่อน สามร้อยจ้า สามร้อย เป็นแม่ไก่ พรุ่งนี้เช้าต้องฉีดตัวนี้เข็มสุดท้ายนะคะ และ สิบเอ็ดโมงครึ่งต้องไปหาหมอ เพื่อที่จะตรวจไข่นะคะ
Better now?
Yes.
The next morning.
อันนี้เป็นเข็มสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้ สิบเอ็ดโมงต้องไปหาหมอ เต็มกล่องแล้วแม่ สามีตื่นตามหมอ มอมมาถึงที่คลินิกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอให้คุณพยาบาลเขาเรียกนะคะ
Tak for det. God dag.
จ้า
Hej, i lige måde, tak.
ได้เวลาไปเอายามาฉีดให้เราตกไข่นะคะ Sove nu eller hvad? Hvorfor ikke sove? ไฟที่บ้านอ้อมสีจะเป็นแบบนี้นะ จะค่อนข้าง cozy นะคะสามีไม่ยอมนอนนะคะ รอ รอว่าอ้อมสีจะฉีดยาหรือยัง เขาเพลียมากนะคะ แต่ว่าเขาไม่นอน นอนไม่ได้ กลัวเมียพลาดเวลา คือรอเป็นเพื่อนอะรอให้เราฉีดยา นาฬิกาดัง เขาเลยถามว่าอีกห้านาทีนะ กลัวเราจะลืมนาฬิกาแจ้งเตือนไง นี่จะคือยาฉีดให้เราตกไข่ สองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เต็มแม็กของเขาเลยก็คือสองร้อยห้าสิบ สู้ชีวิตหนักมากอ้อมสีได้วันไปเก็บไข่ก็คือวันจันทร์นะคะ ช่วง สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ก็เลยต้องฉีดยาตัวเนี้ยช่วง ห้าทุ่มสิบห้านาที เพราะว่าวันจันทร์ สิบเอ็ดโมงสิบห้า คือช่วงเวลาที่คุณหมอจะต้องเก็บไข่นะคะ แต่เราก็ต้องไปเตรียมตัว ส่วนของผู้ชายนะคะ ของสามีก็ต้องเตรียมน้ำอสุจิไปด้วย ไปใช้นะคะ วันเดียวกัน เพราะว่าของอ้อมสีเป็นกรณีทำ ICSI ไม่ใช่เก็บไข่แบบแช่ไข่ฝากไข่แต่อย่างใดนะคะ
Good morning ค่ะทุกคน ถึงเช้าวันจันทร์แล้วนะคะ เตรียมตัวเรียบร้อยนะคะ และตอนนี้กำลังจะไปคลอดไข่ทองคำของเรานะคะ หลังจากที่อ้อมศรีไปเช็คเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คุณหมอพบว่ามีไข่ห้าใบ แล้วมีอยู่สามใบที่อยู่ค่อนข้างลึกหน่อยนะคะ เข้าไปถึงแบบมดลูกด้านหลัง ซึ่งเวลาสอดกล้องเข้าไปข้างในอ่ะ มันต้อง deep down ลงไป แล้วมันไปกระจุกไปจุกอยู่ตรงช่วงเนี้ยของเราอ่ะ มันมันจะไปโดนช่วงเนี้ย
มันจะไปดันตึ๊กเนี่ย มันก็เหมือนคล้ายๆเวลาเรามีเพศสัมพันธ์แล้วผู้ชายใหญ่ยาว <laughs> ยาวอ่ะทะลุเข้าไปอ่ะถึง ถึงปลายมดลูกอ่ะ มันจะไม่ใช่ไอ้นี่แล้วอ่ะ มันจะจุกขึ้นมาแล้ว เข้าใจไหม นะ มันจะแบบแป๊บเนี่ย ก็กลัวว่าวันเนี้ยเขาต้องสอดเข้าไปข้างในแล้วก็สอดเข็มด้วย อ้อมศรีก็ดูรีวิวการทำ ICSI หรือว่าการทำเด็กหลอดแก้วที่ยูทูบเบอร์คนอื่นๆนะคะ โดยเฉพาะของเมืองไทย จะบอกว่าของเมืองไทยค่อนข้างที่จะสบายนะคะ ขั้นตอนการเก็บไข่ของคนไทยที่อ้อมศรีได้ดูอะคือเขาวางยาสลบเว้ยแล้วเก็บไข่ คือเข้าสู่ขั้นตอนคล้ายๆผ่าตัดเล็กนะคะ แต่ของอ้อมศรีคือเก็บสดนะคะ รอบแรกเก็บสดไปแล้วนะ เก็บสดในที่นี้หมายถึงอะไร ใช้ยาเมาอ่ะ ให้ให้แค่ยา แก้ปวด ไม่ได้ คือเราตื่นรู้ทุกอย่าง เห็นทุกอย่าง เห็นเขาสอดเข็มเข้าไป ไปดูดไปอะไรออกมา เห็นหมดนะคะ คล้ายๆกับตอนเอ็กซเรย์ ตอนอัลตราซาวด์ดูข้างใน เหมือนกันเด็กๆนะคะ เราเห็นทุกอย่าง ดูแล้วนะ ตัวนี้ อ้าว ตัวนี้ได้แล้วนะ อะไรเงี้ย เตรียมใจนะคะ เตรียมใจ เตรียมใจค่ะ ไปตามล่าหาไข่ทองคำกัน ตอนมันมียาอยู่อ่ะ มันก็ไม่ได้เจ็บมาก แต่ว่าเราจะรู้สึก แต่เขาจะมีหมอคุณพยาบาลนะคะ ที่มาคอยปล่อยยาให้เรา เพราะว่าอ้อมศรีค่อนข้างตัวเล็กไง เขาจะอัดให้ทีเดียวไม่ได้ เขาค่อยๆมาแตะเราแล้วก็อ่าฉันจะให้ยาเพิ่ม แล้วหมอก็จะแบบดูว่าเราต่อต้านไหม ถ้าเราต่อต้านนิดนึงหมอก็เขาก็ส่งสัญญาณให้กัน เติมยาให้นางหน่อย ไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเก็บไข่ทองคำเราได้กี่ใบค่ะทุกคน มาถึงแล้วค่ะทุกคน วันนี้จะเป็นวันที่มีหลายๆคู่ มานะคะ ห้องที่เราเคยเข้าก่อนหน้าเนี่ย คนมาเยอะ จริงๆแล้วเราต้องกินยาแก้ปวดมาจากบ้านสองเม็ด แต่ว่าลืมค่ะ เดี๋ยวคุณพยาบาลเอามาให้ ได้ยาพารามาแล้วนะคะสองเม็ด เราคือคิวต่อไปค่ะทุกคน แต่ต้องไปฉี่ก่อนที่จะเข้าห้องเก็บไข่ เพราะว่าถ้าเรามีฉี่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะ มันจะทำให้เขามองไม่ค่อยเห็นนะคะ
One hour later.
ออกมาจากห้องเก็บไข่แล้วนะคะ ตอนนี้สภาพคือเอ่อเมายา เก็บไข่ไปได้สี่ใบนะคะ รอบนี้ รอบที่แล้วก็สี่ใบ แล้วก็วันเสาร์จะกลับมาเอาไข่ทองคำกลับเข้าไป หวังว่าจะสำเร็จนะคะ รอบนี้ คือเราเก็บไข่ปุ๊บ เราก็มีอสุจิของสามีเราใช่ไหมมาด้วย พอเก็บปุ๊บเขาก็จะผสมกันในวันนี้เลยนะคะ สภาพ เมายา Still alive. วันนี้นะคะ อ้อมศรีจะมาอัปเดตนะคะ การเริ่มต้นการทำ ICSI ของเรานะคะ ในครั้งที่สามได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะทุกคน